จำจำได้ไหม
จำได้ดิโอ้โหมึงมาเติกมาตอนนี้ อีฮา มานี่ไอสัตว์เดือยงูไง
อาจารย์มันอยู่ตรงสะบักแล้วก็
สะบักอีกแล้ว
เนี่ยมันอยู่ตรงข้างหลังเนี่ยแล้วก็มันเชือกรัดหัวอาจารย์ ปาดให้ขาดเลยอาจารย์วันนี้
เสียงไม่เข้า ชาร์จแบตไม่เข้านี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ได้ชาร์จได้อยู่
ช้ำดิ
เปิดดูดิ
ถอดเสื้อไปพี่ เสื้อไป
โอ้ แหม ในหัวไหม้น้อยนะ ถ้ากูเผาแรงกว่านี้ไอ้เหี้ยแต่ไหม้เบอร์นิดนึง
เอาวันนี้ปาดให้ขาดเลยอาจารย์
สบายได้ขาดเลยเหรอ กูจะขาดแล้วเนี่ย
เอาให้มันขาดมันเลื้อยอยู่มันรัดหัวอยู่
นี่คิวอะไรแล้วร้อย
ร้อยห้าเก้า อีกสิบอีกเก้าคิว
ตีขาดเลยอาจารย์ ปาดให้ขาดจริง
เอามา กูมึนหมดแล้วมาใกล้ๆ คุณไต่ยกมือ
ไม่มี หนึ่งสองสาม
แค่นี้ไงยกมือดีๆไอ้สัตว์คุณไต่ หนึ่งสองสามสี่แค่สี่นะ เอาอีกทีนึง ถุยอีนี่เมียเดี๋ยวเดี๋ยวให้ บีเหินไล่ เดี๋ยวคืนนี้ให้พี่เหินเขาไล่ หลับตา เอาเอาออกมาไอ้งู ออกมา ออกมาโอ้ยเลยแล้วมึงออกมา ออกมา ออกมา ออกมาออกมาเลย ออกมาเถอะ ยอมเถอะ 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 ออกมา ออกมาเถอะยอมเถอะ ยอมเถอะสะบัด ออกมา ออกมาออกออกออก ออกมา โอ้ยยากพวกนี้ นี่ก็เลยด่าเป็นตำรวจทักทออาวุธสะปุสะเวสะบุสะเวสะ สะเวสะบุสะ ทออาวุธทักทอ ทอ ทออาวุธ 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 ทออาวุธตีตำรวจไอ้กูเนี่ยตักก็ติดคุกมาตำรวจตักก็ทออาวุธตักก็ทออาวุธตีตำรวจติดคุกไหมเนี่ยตักก็ทออาวุธตักก็ทอไปตักก็ทออาวุธตักก็ทออาวุธทาง ตักก็ทออาวุธทางตักก็ทออาวุธ ตักก็ทอตักก็ทออาวุธลุกไปตักก็ตักก็ทออาวุธทางแป้งมานี่ ทออาวุธทาง ตักก็ทอตักก็ทออาวุธตักก็ทออาวุธตักก็ทออาวุธทางออกมา ตักก็ทออาวุธตักก็ทออาวุธทางแป้งนะ ตักก็ทออาวุธตักก็ทออาวุธทางออกมา ตักก็ทอตักก็ทอตักก็ทอ ตักก็ทอตักก็ทอ ตักก็ทอตักก็ทอตักก็ทอ สักกะ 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 สักกะวุธสักกะวุธไปสักกะอาวุธทัง สักกะอาวุธทัง สักกะอาวุธทังสักกะอาวุธทังสักกะอาวุธทัง สักกะอาวุธทัง สักกะอาวุธทัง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 ไปสักกะอาวุธทังสักกะอาวุธทังสักกะอาวุธทังไปสักกะอาวุธทัง
การปัด ตัดเชือก
โอ้โหยิ่งกว่าเชือกอีกยิ่งกว่าเชือกอีกไอสัตว์ตรงเนี้ย มานี่
เกี่ยว
ฮะ
มันเกี่ยว
มันเขี้ยวดิ
เกี่ยวมันเกี่ยว เกี่ยวหัว
ไม่ต้องปิดไอ้เหี้ยกูไม่จุด
ยกสองเร็ว
ชี้ ตรงไหนมันชี้เลย โอเคสะบักนะ ข้างเดียวหรือสองข้าง
ข้างเดียวครับ
ข้างนี้นะเหลือนี้นะ
ครับ
หลับตา โซฟวายมออกมา ออกมา ก็ฮาวุธทังตักฮาวุธทังตักฮาวุธทังหลุดไปตักฮาวุธทังตักฮาวุธทังตักฮาวุธทังไปตักฮาวุธทัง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 ตักฮาวุธ ออกมา ออกมา ตัดออกมา ตัดออกมา มันคือเวรกรรมและก็เวรกรรมแล้วก็เวรกรรมแล้วกูต้องไปเสือกกรรมและเสือกกรรมและเสือกกรรม
โอ้ เผาไหมอาจารย์
ฮะ
เผาไหม
มึงจะเผาอีกเหรอ
เผา
เอามาไอสัตว์เทียน มา
นอนคว่ำเลยไหมอาจารย์
มึงนอนคว่ำเลย
นอนคว่ำเลยพี่
วันนี้มึงไอ้เหี้ยตำรวจซาดิส กูก็ดิดเหมือนกันแหละ โหไอ้เหี้ยแม่งมึง ดาบตำรวจ โดนเผา ฝั่งนี้นะ
ครับใช่ครับ
ตรงนี้นะ
ใช่ครับ
เฮ้ยเอามาเอาเอามาแปดเล่ม
ลงไปยาวไปเลยครับ
เอาใหม่เลยแปดเล่มเลย
เอาเทปใหม่เลยเทปใหม่แปดเล่มแปดเล่ม
เอาใหม่เลยแปดเล่ม แปดเล่ม
ตัดให้ขาดอาจารย์ไว้ตัดให้ขาด
เออ
แน่วแน่มาก
มึงแน่วแน่มากไอสัตว์กูจัดให้ตามอยาก โอ้ยเฮียแม่งสุดตีน
แต่ฟื้นไวนะ
ฟื้นไวร่างกายดีมึงจบหลักสูตรเลยมั้งวะอยู่เป็นตำรวจเนี่ย
จบล่มจบ อ่า
จุดจบล่มด้วยเหรอ
จบแรงเยอร์
โอ้ยมึงจบอะไรเรื่องของทหารนะนะ
ของตำรวจ
โอ้โหว่าแล้วไอ้เหี้ยดูทรงแล้วมึง แน่นจัดเลยแปดเล่มเนี่ยมึงทีเนี้ย
พี่เขาบอกเคยโดนมาแล้วเทียน
เนี่ยเมื่อกี้สี่ กูแม่งเหี้ยตาครับจะบอด ทนนะมึงไอสัตว์แรงเยอะกับล่มแล้วอะไรอีก
ทุกหลักสูตรแล้ว
ทุกหลักสูตรไอสัตว์แรงเยอะกับล่มแม่งช่วยไม่ได้ทุกหลักสูตรกูเนี่ยแหละ กูรู้มันถึงอึดไง ทนนะ
ตายตายอาจารย์งู
งู เอา เออเออ เออ เออ อืมใครไม่โดนไม่รู้หรอกไอ้พวกนี้ใครจะมานั่งซาดิส แต่กูกลับร้อนตัวเองไอ้เหี้ยกูกลัวมึงเจ็บเนี่ยออกไป ไป เฮ้ย ไฟได้งูไอ้สัตว์นั้นดับไปซะวิญญาณงูเนี่ยออกมา ตัดออกไปมึงไอ้ที่ผูกอยู่ที่หลังเนี่ยพัฒนาพัฒนาการเนี่ย ตีวาคาพัฒนาการไสสาตัตติตัสสามาธรรมสารีโปโรตรุตตุตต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 ีวัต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 ตตตตตโตตานุวิโตโตสุตโมสัมนาจริวัตุสมสมสมโสไตเตเอะ โสปิติ หลุดออกไปที่มันงูนะ เออ เออ เอามึง มาเนี่ยไอ้งู ออกมา ไอ้หมอนะมึงนะไอ้ที่ทำอยู่นะไอ้สัตว์นะให้มึงร้อนอยู่ไม่ได้นะทนอยู่ไม่ได้นะ บรรลัยชิบหายนะมึงนะร้อนรุ่มกายานะมึงนะ วิชาเสื่อมลงนะหน้าตาเศร้าหมองนะ หน้าตาดำคล้ำนะมึงนะไอ้ห่อแล้วเข้าตัวแดกตัวนะมึง หมอ ที่ทำมานะมึงนะไอ้สัตว์นะ บรรลัยชิบหายนะมึงนะดังไฟบรรลัยกันนะมึงนะหานะที่ทำมานะ ดังไฟบรรลัยกันนะเผาเพลิงเผาไหม้นะมึงนะ ร้อนรุ่มกายานะมึงนะ อ๋อ เออ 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 มา ฮะฮะ ร้อนรุ่มกายา อืมอืม อืม รุ่มกายา นั่นก็จะนะไอ้งูนะมึงไอ้งูที่ใส่สายอยู่ไปนึงเขาไม่ไหม้นะ นะไอ้หมอนะมึงนะไอ้หมอนะไอ้หมอที่ทำมานะมึงนะ มันไรด้วยไฟนี้นะร้อนอยู่ไม่ได้นะมึงนะ อืม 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 เฮ้ย เฮ้ย ออกไป ออกไป ไม่ใช่ ไอ้มึงนะไอ้หมอผีนะมึงนะ ทำใส่มึงมาเจอกูหน่อยมึง ไอ้งู ใส่ ไปตัดไป ตัดออกไป ใครมึง หลุดไปวันนี้มึงจบแล้วมึงไอ้สัตว์ game over มึงฮะ ไป ไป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 ไอ้ ไอ้งู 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 ฮะ อ่า ไอ้งู เอาไป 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 เอาไป
มามุมนี้เดี๋ยว
เผาไป
ไม่เห็น
เผาไป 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 ไปมึงไปตัดไปตัดไปมึง เอาไปหมดมึง เผาไป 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 เฮ้ย หลุดไปมึงหลุดไปเลยหลุดไปหลุดไปหลุดไป หลุดไป หลุดไป อ่า ไอ ไป ไอ้หมอผี เสือมาไป เอาเลย ไป ออกไปเฮ้ยหลุดไปไอ้งู ไอ้งู ไอ้งู ตายไป ตายไหม ตายไปงู เผาไป เผาไป ไอ้งูไอ้งู
ตัดเชือกตัดเผาเชือกเลยจารย์
เออเนี่ยกูเผาแล้วไอ้สัตว์เนี่ยกูจะดูว่ามึงจะใส่หรือไม่ใส่นี่แหละถ้ามึงไม่ใส่ก็จบ ถ้ามึงไม่ใส่ก็จบถ้ายังใส่อยู่ยังไม่จบ เผาอยู่เนี่ยเฮอ ว่าเผาง่ายไอ้เหี้ย อยู่คนละที่ตากูจะบอดอยู่เลย ไอ้งู ออกไป ไอ้ เอาไปงู งูว่าไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ง่ายนะมึงหายพวกเนี้ย คนทำมันง่ายมันง่ายอยู่ไอ้สัตว์แต่คนถอนเนี่ย เออ เอ้ย หลุดไป ตัดคอไป ไป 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 มีดไหมมีดเฮ้ย มีดกูมามีด อ่ะ อ่ะ ไอ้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  ไป ไอ้ไอ้งูไปไอ้ไอ้งู ไปไป ไป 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 ไอ้ ไอ้ไอ้ห่าทำตำรวจของไทยได้ไงสัตว์จบทุกหลักสูตรไอ้ที่จะถูกงูเข้าเฮ้ย เฮ้ย ไอ้หลุดออกไปให้หมดเลยมึง หลุดไปให้หมดเลยหลุดไปให้หมดหลุดไปให้หมดหลุดไปให้หมดนะไอ้งูที่เป็นงูเนี่ยกายที่เป็นงูเนี่ยย้อนกลับไปสู่คนทำนะ ไอ้มันร้อนรุ่มอยู่ไม่ได้นะไอ้เหี้ยงูกลับไปแดกไงเออนะ กุบารยวิรูปัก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 กุบารยกุบารยปักกุบารยรูปักกุบารยรูปักกุบารยวิรูปักกุบารยวิรูปักกุบารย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 ออกอมไปกุบารยรูปัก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 กุบารยรูกุบารยรูปัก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  บริเวณลูกปะโคบริเวณลูกปะโคบริเวณ บริเวณลูกปะโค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 ออกมาโดดมาออก บริเวณลูกปะโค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 อ้าเออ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  เออ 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 ลูกปะโคลูกปะโคลูกปะโคแดกออกไปไอ้สัตว์ออกมานี่ออกมา ลูกปะโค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 ออกมา แดกมาไอ้งู ลูกปะโคลูกปะโค ออกมาแดกมาลูกปะโคลูกปะโค ลูกปะโค ลูกปะโค ออกมา ลูกปะโคลูกปะโค ฮะงูไอ้เหี้ยไอ้เสือแดกกันไง ไม่รู้ปะโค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 ไม่รู้ ไม่รู้ปะโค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  ไม่รู้ปะโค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  ออกมาให้หมดออกให้หมด ไปไปรูปโคออกมาเสือกไม่ได้ไปรูปโค ออกมา ไป ไป ลุกมา โคตรอึดมึงไอ้เหี้ยกูก็อึดเหมือนกันแหละ อ่ามึงโดนหนักไอ้เหี้ย ฮะ เด็ดเจอเด็ด เด็ดกับเด็ดก็เจอกันไอสัตว์เงียบกิ๊บทั้งศาลามึงเปลี่ยนใจได้นะอารมณ์กำลังค้างอยู่ตอนนี้ มา โทษทีนะหลับตา อาบน้ำไป นิ่งกว่าเดิมเยอะอ่ะตัดชัดแบบแป๊บนึง ตัดชัดแป๊บนึงกูพักก่อนไอ้เหี้ย
พักก่อนกันพักก่อน
เออ
น้ำ
<laughs>